ไปตรวจสอบสถานการณ์น้ำเหนือเนี่ยคุณผู้ชมครับก็ยังพบว่าในพื้นที่ภาคเหนือหลายจุดนะครับปรากฏว่าก็ยังคงมีฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่องก็ส่งผลทำให้ตอนนี้หลายเขื่อนต้องมีการบริหารจัดการเรื่องของการเร่งระบายน้ำลงมานะครับก็จะส่งผลทำให้พื้นที่ท้ายเขื่อนนั้นมีระดับน้ำที่สูงเพิ่มขึ้นครับ ในพื้นที่อำเภอวังเหนือจังหวัดลำปางนะครับเกิดฝนตกต่อเนื่องครับแล้วก็มีฝนตกสะสมครอบคลุมทั้ง8ตำบลนะครับล่าสุดในอำเภอวังเหนือเนี่ยสั่งเตือนภัยประชาชนในพื้นที่ที่เสี่ยงภัยกับน้ำป่าไหลหลากใน8ตำบลนะครับ ด้านนายพีรยุทธ์เหมาะพิชัยครับผู้อำนวยการโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษากิ่วลมกิ่วคอหมาเปิดเผยว่าปริมาณน้ำไหลลงเขื่อนกิ่วคอหมาประมาณ363ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีและน้ำเนี่ยยังคงไหลเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับล่าสุดขณะนี้มีปริมาณน้ำอยู่ที่ 87% ของความจุอ่างหรือคิดเป็น148ล้านลูกบาศก์เมตรครับขณะที่การระบายน้ำจะปรับเพิ่มเป็น51ลูกบาศก์เมตรไปจนถึง100ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีทำให้ระดับน้ำท้ายเขื่อนกิ่วคอหมานั้นเพิ่มสูงขึ้นครับและระดับแม่น้ำวังก็จะเพิ่มสูงตามไปด้วยครับจึงขอแจ้งเตือนชาวบ้านที่อาศัยอยู่บริเวณริมแม่น้ำวังรวมไปถึงพื้นที่การเกษตรริมตลิ่งแม่น้ำวังเนี่ยอาจจะได้รับผลกระทบจากการที่แม่น้ำวังเอ่อล้นนะครับแล้วก็ยังขอให้ประชาชนเนี่ยเฝ้าติดตามสถานการณ์กันอย่างใกล้ชิดด้วยนะครับ
ครับจากลำปางไปต่อที่พะเยานะครับ รอบๆกวานพะเยายังคงมีน้ำป่าไหลลงสู่กวานพะเยาอย่างต่อเนื่องก็ทำให้ปริมาณน้ำเพิ่มสูงขึ้นและท่วมพื้นที่เศรษฐกิจรวมถึงถนนพหลโยธินสายหลักนะครับส่งผลทำให้ร้านค้าอาคารบ้านเรือนและอย่างที่บอกพื้นที่ทางการเกษตรเองเสียหายจากน้ำท่วมครั้งนี้ตอนนี้ท่วมมานานกว่า2สัปดาห์แล้วครับพื้นที่เศรษฐกิจในเมืองพะเยาซบเซาเลยครับ สำหรับปริมาณน้ำในกวานพะเยาจากเดิมเมื่อวานเนี่ยมีระดับน้ำที่ 69.775 ล้านลูกบาศก์เมตรวันนี้ปรากฏว่าเพิ่มสูงขึ้นอีก
ครับ
ตอนนี้ถึง 71.134 ล้านลูกบาศก์เมตรแล้วนะครับ
และเนี่ยน้ำจากพะเยาน้ำจากแพร่จะลงมาก็คือสุโขทัยแล้วก็ลงมาพิษณุโลกต่อ
ครับ
อย่างที่บอกน้ำข้างบนก็ยังน่าห่วงนะครับ